ที่ยังไม่นั่นนี่เลยครับอันนี้เลยครับแล้วก็จะเป็นเกตที่เราจะกั้นตรงนี้ครับก็คือจะเป็นบล็อกว่าชั้นล่างนี้เราจะเคลียร์หมดก็คือว่าจะไปแยกเป็นตรงนี้เป็นโซนที่ปกติเราจะเป็นห้องแยกโรคปกติอยู่แล้วเป็นแค่ ครับเชิญครับเชิญหัวหน้าตึกอาจุ๋มแนะนำตัวหน่อย หัวหน้าตึก แล้วก็เมื่อวาน ครับขออนุญาตนะครับ
เอาละถ้าสมมติผมเป็นคนไข้มาเสร็จแล้วที่โฟ
คือให้สัมผัสน้อยที่สุดที่เรามองว่าแล้วก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรกับคนไข้
มาดูกล้อง
คือต้องคุยกันก่อน
คุยก่อน
คุยก่อนว่าเราจะทำอะไร
ใช้เวลาข้างในให้น้อยที่สุด
โอเค เดี๋ยวเล่นก่อนที่ไม่ได้
แล้วระบบเป็น
เราซ้อมกันหมดว่าจะทำยังไงใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแม้แต่ ต้องต้องแม่นแล้วก็ดูแลคุณหมอได้ด้วยเพราะเขาก็เป็นอุปกรณ์
ของคือสรุปแล้วก็คือเราพยายามลด เขาเรียกว่าการสัมผัส
ยิงดูแล้วยิงขึ้นนะ
อ่าเรายิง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 สองจอ
เอาไอ้น้องขาไว้ขาไว้
ถ้าเชื้อเสร็จแล้วก็ไป autoclave พอ autoclave เสร็จแล้วหลังจากนั้น
ค่อยปล่อยออก
แล้วเทศบาลเราไปไหน
เอาไปเผา
อ๋อเตาเผายังใช้ได้
เตาเผายังใช้ได้ครับ
step อย่างที่บอกกันเหนียวกันได้เนี่ย แล้วตัวระบบน้ำทิ้ง
ตรงค่ะซึ่งตรงนี้โรงพยาบาลคืออาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเขาจะมีไลน์ของเขา
เราเวลาตอนที่ซ้อมแผนเราต้องซ้อมด้วย เพราะว่า ไอ้ตัวโฟมวิทเนี่ยในทาง
ก็ตอนนี้ทางเวชภัณฑ์วิทยาก็กำลังดำเนินการสั่งมาน่าจะคาดคาดคาดว่าน่าจะได้
ทุกอย่างเลย
ปิดท้ายปิดท้าย
ไปบีบตองมู
ได้ได้เลย เดี๋ยวรอหน่อย ปิดด้วย
ตรงนี้คนละส่วนนะพี่
อ๋อได้ครับไม่เป็นไร
ไปเราเดินได้เดินได้ไป ไม่ได้โบราณ